หลังจากที่ผมปล่อยคลิปสอนใช้บอทเปิดเพลงใน Discord ไปก็มีคอมเมนต์ที่หลั่งไหลกันเข้ามาว่าตรงนู้นทำยังไงบ้าง ตรงนี้ทำยังไงบ้างวนเพลงยังไงครับพี่ ซึ่งผมก็จะมาไขคำตอบนั้นให้ท่านผู้ชมในคลิปนี้ เอ๊ะจะไม่ต้องทำเสียงหล่อด้วยวะ
失った帰れなかった二つがとどまる二っぽいほどぶる食わせる食わせない狂える狂えないあなたは怪我するよ。揺れた夢が世界にただ僕は透き通って見えなくなって
โอเคครับสวัสดีครับผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมได้อ่าได้คอมเมนต์หลายๆคนนะครับ ในการถามวิธีการใช้บอทตัวนี้มากมายหลั่งไหลเข้ามาในคอมเมนต์เนี่ยเยอะชิบหายนะครับ จนไม่รู้ว่าจะตอบยังไงละนะครับ แล้วก็ผมจึงได้ไปศึกษาบอทตัวนี้มาเป็นที่ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับว่าการที่เราจะใช้บอทตัวนี้เนี่ยแบบคล่องเนี่ยแค่เปิดเพลงนี่แหละเออไม่ได้คล่องอะไรขนาดนั้นหรอกมันใช้ยังไงนะครับ เราจะมาสอนทีละขั้นตอนกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราเชิญบอทเข้ามาใน Discord นะครับ อันนี้ผมสอนไปแล้วไปดูดูจากคลิปที่แล้วได้นะครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่ห้องที่เราสามารถเปิดไมค์ได้ กดปุ๊บ อ่ะ เราก็จะเข้ามาในห้องนี้ วิธีเอาบอทเข้าห้องนะครับ ให้เราพิมพ์นะครับ พิมพ์คำสั่ง อ่า ใส่ตัว P ไป แล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจ แล้วก็พิมพ์ P L A Y แล้วก็ตามด้วยชื่อเพลงนะครับ ซึ่งผมได้แบกเอาเพลงมาแล้วแหละนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่เพลงหรอก มันเป็น อ่า มันเป็นคลิปของผมเองอะนะมันเป็นคลิปของผมเอง แล้วมันสั้นแค่สามสิบ สามสิบแปดวิอ่ะ เออ ผมก็เลยเอามาเป็นคลิปทดสอบแล้วกัน โอเคครับ ผมจะคัดลอกลิงก์คลิปของผมนะครับเพื่อที่จะมาเปิดเพลงนะครับนะ โอเค ผมก็จะมา P L เอ่อ P L A Y นะครับ แล้วก็ตามด้วยลิงก์นะครับ หรือว่าใครที่จำชื่อเพลงได้ก็ใส่ชื่อเพลงนะครับ ของผมจะใส่ลิงก์แทน เพราะว่านี่เห็นปะบอทมันจะเข้ามาแล้วมันก็จะเปิดเพลงให้เรานะครับ อ่ะ เห็นปะอันนี้คือบอทมันจะเปิดเพลงให้เราเลยนะ ทีนี้อ่าอันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมอันนี้บอทก่อน วิธีจะหยุดบอทนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงบอทก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะวิธีที่เราจะหยุดบอทนะครับ เราพิมพ์ P แล้วก็อ่า S เนี่ยนะ P เกิดมาตกใจแล้วก็ S T O P นะครับ stop นะบอทมันก็จะหยุดนะครับ หรือว่าใครที่หยุดบอทไม่ได้ก็พิมพ์ P แล้วก็เอ่อ S K I P นะครับ มันก็จะเป็น skip นั่นเอง มันก็จะรอเพลงนะครับ เราก็สามารถได้ แต่มันบอกว่าตอนนี้มันไม่ได้เล่นอยู่ครับ ก็เลยไม่สามารถหยุดได้นั่นเองแค่วิธีต่อไปครับ วนเพลงยังไง วนเพลงคือวนลูปเพลงใช่ป่ะ แบบวนไปวนมานะครับ คือเราจะฟังเพลงนั้นซ้ำๆมา ให้เรานะครับใช้คำสั่งที่ชื่อว่า p แล้วก็ l o o p นะครับ loop นั่นเองนะครับ ขึ้นมา ทีนี้เพลงมันไม่ได้เล่นอยู่นะครับ มันก็เลยขึ้นอย่างนี้ p แล้วก็เอ่อ p ขึ้นมาตกใจแล้วก็ loop นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นสักเพลงอ่ะเอาเพลงนี้แหละเนี่ยเอานี้แหละนะ เดี๋ยวผมจะเล่นเล่นขึ้นมาใหม่นะ อ่ะปึ๊บ เปิดเสียง อ่ะ เปิดเสียงมาอย่างนี้นะครับ รอ ทีนี้ผมจะใส่ loop เข้าไป อ่ะ p loop นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นปะมันจะขึ้นมาว่า อ่า all one แล้วก็ off อัน off นี่คือปิด ปิดวน one นี่คือเพลงเดียว all นี่คือทั้งหมดนะครับ ผมจะวนแค่เพลงเดียวนะครับ ก็พิมพ์ว่า p แล้วก็ l o o p แล้วก็ o n e นี่นะครับ ก็จะเป็นการวนเพลงนะครับ เดี๋ยวรอเพลงนี้จบนะครับ เดี๋ยวมันจะวนขึ้นมาอีกรอบก็ดูนะ วิธีจะปิดวนเพลงก็ loop แล้วก็ off นะครับ ใช้คำสั่งนี้ ตามด้วย off โอเค เดี๋ยวเพลงจะขึ้นมาอีกรอบ เห็นปะเพลงมันจะขึ้นมาอีกรอบโดยที่เราไม่ต้องกดคำสั่ง นี่นะครับก็เป็นวิธีใช้ที่ อ่าหลายคนไม่รู้นะครับ แล้วก็วิธีที่แบบใครเตะบอทไม่ได้ก็ตัดตัดสายมันทิ้งกันเลยนะครับแล้วคอยเปิดเพลงใหม่มันก็จะเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธี basic นะครับที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะครับ ก็หลายๆคนก็ปัญหาการวนเพลงนี่แหละนะครับที่สอบถามผมเข้ามาเยอะมาก ผมก็มาตอบให้ในวันนี้แล้วนะครับสำหรับใครชอบฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยละกันนะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย